คือคืออะไร
แม่จะเอา จะเอาคน
ถนนจะยาวเท่าใด ก็ขอแค่ใจนำทาง สิ่งใดก็ไม่อาจขวางหนทางของเรา เส้นทางจะกี่ร้อยไมล์ แต่ใจฉันคงไม่เหงา ก็ขอให้มีแต่เราเป็นเพื่อนร่วมทาง
สวัสดีครับ ผมวรกรนะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สาม กับรายการตามติดชีวิต Backup นักดนตรีจ๊ะอาร์สยามนะครับ วันนี้เราจะไปสงขลากันอีกแล้ว เป็นงานเทศกาลอาหารสองทะเลนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัวเดินทางกันแล้ว เดี๋ยวมาติดตามดูกันครับว่าวันนี้เราจะไปเจออะไรกันบ้าง
Okay.
เป็นไงบ้างครับต้า ครับขึ้นรถครับเดินทางกันครับ สวัสดีครับพี่ป๊อป เป็นไงบ้างครับพี่ ตอนนี้ก็เป็นช่วงขนของนะครับ อาชีพเก่าใช่ไหมเนี่ยพี่ป๊อป
ปีนรั้วชาวบ้าน
เป็นรถชาวบ้าน มาส่งมาพี่นี่ส่งมาผมรับเอง
ยังรอต้องรออีกคนหนึ่งใช่ไหมพี่
รออีกคนหนึ่งครับ พี่เก่งสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ตั้ม
เฮ้ยโอ้โห
ทำอะไรอยู่ครับต้า
ดีนะเสร็จแล้ว โอ้โห
เป็นไงบ้างครับ
ดีนะเสร็จแล้ว เป็นยังไง เดินทาง สู้ๆครับ
ครับผม
ทาแป้งตอนเช้า
เพื่อความหล่อ สวัสดีตอนเช้าครับ ครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่ป๊อป ถึงที่พักแล้ว กินข้าวกันจ้า วันนี้ก็เดินทางกันมาไกลมากก็ให้พี่โชเฟอร์ได้พักผ่อนหน่อย เดี๋ยวเราจะออกไป sound check กัน วันนี้ผมก็เลยมาขับรถให้น้องๆแดนเซอร์นั่งกันบ้าง ตอนนี้ก็รอน้องๆอยู่ น้องๆยังไม่มากัน เดี๋ยวจะออกไปเวที sound check กันแล้ว
เช็คจะจะจะ check one two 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 ไม่แชมไม่แชม check one two อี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 หนึ่งลงนิดนึงเช็คจำพอไหม แชม จะจะ check one
คือคืออะไร
แม่จะเอาจะเอาฟอนต์
เดี๋ยวมาถ่ายกับพี่หน่อยมา มา
พี่พี่เดิน test ไมค์ออกมาดูข้างหน้าก่อนพี่ได้ยิน พี เอไหม
ข้างหลังไม่โผล่มาเลยเดี๋ยวนี้หน่อย บรรยากาศการ sound check ครับ
ลิงก์เหมือนเดิมอะเนาะ
พี่ตั้มมองกล้องหน่อย อืม สวัสดีครับพี่แชมป์
อันนี้ไม่ใช่ชุดนอนนะคะ
วันนี้พิเศษหัวหน้ากับทีม
แล้วมันชุดอะไร
เออแล้วมันชุดอะไรวะพี่
แดนเซอร์มา sound check ด้วย
เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งเล่นตอนนี้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวตอนเล่นจริงไม่มีอะไรเล่น เออ
เล่นจริงอย่าลืมมานะคะคืนนี้สี่ทุ่มยี่สิบนะคะอย่าลืมมานะคะ
ทีนี้ถามง่ายๆใครไม่มายกมือหน่อยนะคืนนี้ โอ้โห ยกไม่คิดเลย
เออนะเนี่ย
ไม่มาก็ดูตอนนี้ไปเลย
อ่ะแล้วพอมาดูตอนนี้ละ
เป็นไง
คืนนี้กูไม่มีอะไรเล่นแล้ว
เออ
เออเออเอออ่ะอ่ะน่ารักน่ารักนะ
ซ้อมกันก่อนซ้อมกันก่อน
น่ารักมากๆเดี๋ยวช่วงนี้ขอ sound check กันก่อนแป๊บหนึ่งนะคะที่รักขาเออเราจะซาวกันถึงประมาณสามทุ่มครึ่งเลย
จ้ะ แล้วก็เล่นต่อไปเลย ต่อจังหวะต่อจังหวะไปเลย
นี่ไงต้องหยุดแล้วนะ มันมันต่อจังหวะไปเลยพอพอพอคีย์จบปุ๊บ
เป็นเมโลดี้ให้หน่อย
ต้าเคาะเคาะไอ้นี่นะไอ้ตรงไหนอ่ะ
เออ
แล้วกิ้งหรือว่าไม้ให้มึงเลย ไปซ้ายก่อน
วันนี้เราชมครับพี่ป๊อปครับผมนี่พี่ป๊อปวันนี้เราชมต้าเรามาดูพี่ป๊อปข้ามสะพานนะเรามาดูพี่ป๊อปข้ามทางอะไรครับดูเลยครับเลยครับ
ไปเถอะครับ
ยกขึ้นก่อน ตามไปดิ กันใหญ่ดีจ้าโอ้โห
ท่อนเมื่อกี้เป็นคลายแม็กซ์อะไรเลยนะเว้ย
เป็นช่วงช่วงป๊อป
ได้เวลาออกไปเวทีกันแล้วครับ
เรียงนี่แหละเว้ย
ครับผมเรียงเข้าไป จะขึ้นเวทีกันแล้วครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พี่เก่งพร้อมไหมพี่ นี่พี่แชมป์
กล้องใหม่เหรอ
อ้าวนี่ครับนี่นเวศครับ
สวัสดีครับผมนเวศผู้เชี่ยวชาญด้านเกี่ยวกับรถพาหนะ
โอเค
ทำอะไรนั่งค้นคว้าแต่เรื่องรถ
นั่งรถเสียทุกวัน
มีแต่คนพูดกับเขาถึงเรื่องรถตลอดเวลา
เรื่องรถตลอดมีแต่คนกล่าวขาน
ทำไมรถแกเสียบ่อย
เอาตังค์ไปทำอะไรหมด
นี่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 ขอแนะนำมือกลองอันดับหนึ่งของเมืองไทยครับเขาเคยตีกลองแล้ว
ใช่
ตีมือเดียวก็มือได้นะครับตีมือกลอง ยิ้มใส่กล้องเลยครับ
ได้เวลาขึ้นเตรียมตัวกันแล้วครับ นักดนตรี
ที่หนึ่งนะคะพบกับทีมงานได้หมดถ้าสดชื่นและวันที่สองพบเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
เรามีสัญญาใจต่อกันแล้วนะครับ นะครับส่วนค่ำคืนนี้แน่นอน
จากมานนท์นะคะ
ครับเราสองคนขอมอบเวทีและเสียงกรี๊ดดังๆให้กับจ๊ะอาร์สยาม
สงขลาเสียงดังๆเลย
เพลงต่อไปเลยนะลูกนะ เพลงอะไรนะเมื่อกี้นะ โอมจงรักขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวนะ เพิ่งร้องไปเมื่อกี้
เพลงต่อไป
ทำไมฮะ
เมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้ว
โอ้โห นานเกินนานเกิน
ทำไมยิ่งพูดยิ่งพูดอายุงานมันยิ่งดูกูแก่วะพี่
ดูลึกเกินครับผม
ทำไมคะ
กันเลย
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
อะไร
มึงคันอย่างเงี้ย
เออ
ตากล้องไม่สนใจหน้ากูเลย
เดี๋ยว เนี่ย
เออนะ
หีบเต็มกล้องไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้ ยนะ น่ารักจริงๆผ่านไปคันหูแล้วกันนะคะทุกสิ่งทุกอย่างคือการแสดงก็แล้วกัน
ครับผม ย้อนเลยย้อนยกให้ฟังเลย
นะคะเอออยากฟังเพลงอะไรอีกลูกสตอเบอแหลนี่น่ารักน่ารักนะ
เป็นไงอ่ะ
ตอนกูร้องไปไหนมาวะเนี่ย
เดี๋ยว
เขาพูดอะไรกูวะเนี่ย
เอาพูดเพลงเอาพูดเพลงเพลงอะไรนะพี่เพลงอะไรนะ
เพลงอะไรนะ
เสียทองท่วมหัวไม่มีผัวก็ได้ นั่นเพลงไม่ฟังสุภาษิตวะนั่นน่ะ
ขอเพลงเลยนะ เสียทองท่วมหัวไม่ผัวก็ได้
เออ
ตั้งสติ
เออ
ตั้งสติ
เออ
เพลงกูชื่อมีทองท่วมหัวไม่ผัวก็ได้
ถ่ายถ่ายงัดขึ้นมาถ่ายงัดขึ้นมา
ฮะ หนูถือเหรอ โอเคโอเคได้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 
ทำไมไม่ฝากถือไว้ก่อน
สองร้อยถือได้อยู่
ช่วงนี้ร้อนเงินให้ทำอะไรก็ทำหมด
อะไรนะ ไข่ให้อ้วน
มันไม่น่าอยู่กับกล้องกับแอปนะ ไอ้เรื่องอ้วนเนี่ย
ไม่อ้วนไม่อ้วน
มึงจะหนีบกันยังไงวะน่ะ
เลิกงานแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับมันไหมครับต้า
โอ้โหโคตรมันเลยมั่วด้วย
อืม สวัสดีครับพี่แชมป์ ลงเวทีกันแล้วครับ เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวเดินทางกลับแล้ว น้องต้ากินเลยครับ
จ้าเอ๋
น้องต้ากินเลยครับ
มา
มาม่าที่ไหนครับนี่มันนูเดิลครับของนิชิน
เอ้ย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ครับ
Okay.
ครับใช่ครับ
โอ้โหต้องเอาให้ถูกด้วย
ถูกต้อง ต้องให้ถูกต้องครับรายการเรามีการออกสื่อเราก็ต้อง
อ๋อมันต้อง
ใช้ภาษาให้มันถูกต้อง
อ๋อ
แวะหาข้าวกลางวันกินกันนะครับ พี่ป๊อปสวัสดีครับ สวัสดีครับ ถึงที่หมาย ขอบคุณพี่เอด้วยครับ กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย จบไปแล้วนะครับกับ อี พี ที่สามของรายการตามติดชีวิต Backup นักดนตรีจ๊ะอาร์สยาม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา แล้วมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับขอบคุณครับ
ถนนจะยาวเท่าใด ก็ขอแค่ใจนำทาง สิ่งใดก็ไม่อาจขวางหนทางของเรา เส้นทางจะกี่ร้อยไมล์ แต่ใจฉันคงไม่เหงา ก็ขอให้มีแต่เราเป็นเพื่อนร่วมทาง